นิดนึงนะฮะ เวลาศูนย์ทนายทำสไลด์สีส้มเนี่ยนะฮะ เป็นสีขององค์กรเขานะครับ ไม่ใช่สีของพรรคการเมืองใดนะครับ เอ่อ เขาตั้งองค์กรมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ก็ใช้สีนี้มาตลอดนะครับ สีทำนองนี้มาตลอดนะฮะ เอ่อ โลโก้แรกของ ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนสีส้มนี่ ผม ผมเป็นคนจิ้มสีเองนะ เออ แต่ไม่ใช่สีนี้ เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว โอเคครับ ก็ เอ่อ กดให้มันใหญ่ยังไงนะ ขอบคุณครับ เอ่อ อยากเล่าให้ฟังเน้นเฉพาะคดีเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะครับ จริงๆที่คุณอัครชัยพูดไปเนี่ย เรียกว่าทำให้เห็นแล้วแหละว่าตอนนี้โฟกัสของเราเนี่ยอยู่ที่คดีอะไรนะครับ แต่ว่าใน ในทางคุณภาพเนี่ยคดี หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยทำให้คนติดคุกจริงๆจังๆ แต่ในทางปริมาณเนี่ย คดีพรกฉุกเฉินเนี่ยเป็นคดีที่มีปริมาณเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ผมเองก็ได้ติดตามศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียด เนื่องจากว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็อยู่บ้าน <laughs> นะฮะ ก็มีเวลาอ่านกฎหมายอย่างละเอียดนะครับ พรกฉุกเฉินเนี่ยออกมาโดยคุณประยุทธ์ เพื่อจะบอกว่าจะมาควบคุมโรคระบาดโควิด แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาใช้กับผู้ชุมนุมทางการเมืองอย่างมากมายมหาศาลและเป็นต้นเหตุของคดีทางการเมืองมากที่สุดนะครับ คือโดยสถิติแล้วเนี่ยข้อหาอะไรเยอะสุดพรกฉุกเฉินใช่ไหมนะครับ เล่าให้ฟังว่าภายใต้พรกฉุกเฉินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่พรกฉบับเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาที่เขาออกกฎหมายเนี่ยเขาจะออกข้อกำหนดตามมานะครับ แล้วออกคำสั่งนายกรัฐมนตรีออกคำสั่งสบคและออกประกาศออกกฎหมายย่อยเยอะมากนะครับ ในช่วงที่มีโควิดและมีพรกฉุกเฉินเนี่ยคนหนึ่งคนจะออกไปชุมนุมหรือออกไปทำกิจกรรมเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้เนี่ยยากมาก เพราะไม่รู้ว่านาทีนั้นๆเนี่ยตกลงว่าข้อห้ามข้อกำหนดมันคืออะไรและมันใช้ฉบับไหนอยู่นะครับ ผมท้าเลยในประเทศเนี้ยมันมีคนที่เขียนเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะก็อาจจะเป็นคุณวิษณุหรือเปล่าไม่แน่ใจมือเขียนเนี่ยนะฮะกับมีผมเนี่ยสองคนคือเขาออกปุ๊บผมอ่านเขาออกปุ๊บผมอ่านเขาออกปุ๊บผมอ่านเนี่ยที่เหลือไม่มีใครอ่านหรอกมันเยอะมากนะครับ ผมทำตารางไว้นะครับ แต่ผมไม่อยากจะให้ทุกท่านท่องจำมันและเข้าใจมันแต่นี่คือตารางว่าเมื่อไหร่ใช้ข้อกำหนดฉบับไหนแล้วข้อแล้วเนื้อหามันเปลี่ยนแปลงไปเงื่อนไขการจำกัดมันเปลี่ยนไปยังไงมันมีหลายอันมากผมทำตารางมาเพื่อให้ทุกท่านงงไปพร้อมกับผมนะฮะไม่ได้ทำมาเพื่อให้ท่านจำได้แต่ทำมาเพื่อให้ท่านรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้เลยแล้วใครมันจะไปเข้าใจหมดนะเออก็ถ้าท่านรู้สึกอย่างนั้นก็ก็เราคือเพื่อนกันนะครับผมก็ไม่ได้เข้าผมไม่ได้เข้าใจและจำมันได้หมดแต่ผมแค่รู้ว่ามันมีจำนวนเยอะขนาดไหนคือมันมีจำนวนเยอะมากแล้วข้อกำหนดมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดดังนั้นแต่ละครั้งที่เราออกไปร่วมชุมนุมเนี่ยเราจะต้องมีมาตรการในการจัดการตัวเองอย่างไรเพื่อป้องกันโรคและป้องกันตัวเองอย่างไรจากข้อหา มันเปลี่ยนไปทุกวันเลยนะครับ จนตำรวจที่เป็นคนแจ้งข้อหาเราในแต่ละครั้งเนี่ย เขาก็จำไม่ได้นะครับ เอ่อ เวลาผมเป็นผู้ต้องหาเนี่ย ผมก็จะถามตำรวจอย่างละเอียดทุกครั้งว่าคุณใช้ประกาศฉบับไหนบ้าง คุณใช้คำสั่งฉบับไหนบ้าง เขาก็ ไม่รู้พอกันนะฮะ คือตำรวจเองก็ไม่ได้เข้าใจประกาศคำสั่งตามพรกฉุกเฉินทั้งหมดนะครับ เพราะมันลายตามาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ตำรวจเข้าใจนะครับ คือใน ช่วงเวลาที่ ใช้พรกฉุกเฉินเนี่ย ตำรวจเขารู้ว่าการชุมนุมทั้งหมดเนี่ยผิด และเขาสามารถสลายการชุมนุมได้ เขาสามารถใช้กำลังสลายการชุมนุมได้ เพราะมันผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และถ้าเขายิง แก๊สน้ำตาหรือกระสุนยาง เขาจะได้รับการยกเว้นความรับผิด ตามพรกฉุกเฉินนะครับ นี่เป็นเรื่องที่ตำรวจเข้าใจ แล้วเวลาที่เขามาบอกว่า เอ่อ พวกเราที่ชุมนุมอยู่ขอให้กลับบ้านเนี่ย สิ่งที่เขาพูดก็คือเขาอ้างแค่ว่าเราฝ่าฝืนมาตรการควบคุมโควิดตามพรกฉุกเฉิน แล้วคนอย่างผมซึ่งอาจจะ กล้าหาญน้อย ผมก็กลับ นะฮะ ผมก็โดนตั้งข้อหาธรรมดา แต่อาจจะมีเพื่อนๆ น้องๆอีกหลายท่านที่กล้าหาญกว่า ก็ไม่กลับ ก็โดนยิงนะครับ อันนี้ก็เคยมีใครในที่นี้เคยโดนยิงไหมฮะ ดูหน้าตาแล้วโดนแก๊สน้ำตากระสุนยางกันมาบ้างเนาะ ครับผมแก๊สน้ำตาผมโดนบ่อยนะฮะ แต่ว่ากระสุนยางผมไม่เคย เพราะตอนเขาบอกให้กลับผมกลับนะฮะ <laughs> เพราะผมกลัว <laughs> โอเคครับ ที่บอกว่ามันเยอะนะครับ ก็คือในบรรดาสถิติทั้งหมดที่คุณอัครชัยเล่านะครับ เป็นคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินถึง หกร้อยหกสิบสาม คดีนะครับ สิ้นสุดไปแล้ว ศาลพิพากษาไปแล้ว ก็ไม่น้อยนะ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คดี อยู่ในชั้นศาลและอยู่ในชั้นยังไม่สั่งฟ้องมากกว่านะครับ ตัวผมเองผมมีคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน สิบ คดีนะครับ สั่งฟ้องหนึ่ง ยังไม่สิ้นสุดเลย ยังไม่มีที่พิจารณาเสร็จแล้วเลย แล้วก็อยู่ระหว่างจะสั่งหรือไม่สั่ง เนี่ย อยู่ไอ้บรรทัดสุดท้ายเนี่ย อีกเก้านะครับ ดังนั้นเนี่ยคดีอีกมากนะ โดยเฉพาะคดีที่ผู้ต้องหาเยอะๆอ่ะ เออ ที่แบบชุมนุมใหญ่ๆ และผู้ต้องหา สามสิบ คนน่ะ ยังไม่ได้ฟ้องเลย แปลว่าความยุ่งยากอ่ะ มันยังไม่มานะฮะ ความยุ่งยากที่อาจจะเกิดจากคดีเหล่านี้เนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้น มันยังมาไม่ถึงนะครับ มันยังดองอยู่นะครับ ในบรรดาคดีทั้งหมดที่พิพากษาไปแล้วนะครับ ก็อยากจะชวนดูสถิตินิดหน่อยนะครับ จริงๆสถิติออกจากศูนย์ทนายนั่นแหละนะครับ ก็มีพิพากษาลงโทษไม่น้อย แต่ยกฟ้องเยอะกว่านะฮะ ยกฟ้องเยอะกว่า คือศาลจำนวนมากก็รู้สึกว่าเป็นการใช้กฎหมายที่ไม่ถูกต้อง เรื่องแบบนี้ไม่ควรเป็นถูกดำเนินคดี เรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น และมีคดีที่อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีก็เยอะนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อดำเนินคดีไปอ่ะ มันไม่ได้จะเอาผิดเอาจริงเอาจัง มันไม่ได้แปลว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นอาชญากรร้ายแรงที่ต้องถูกลงโทษอย่างจริงจัง แต่ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราเหนื่อย มันทำให้เรามีภาระ มันทำให้ทนายเหนื่อย มันทำให้ผู้ต้องหาทุกคนรู้สึกว่ายุ่งยากกับชีวิตจังเลย ใช่ไหมเนอะแล้วมันทำให้คนที่คิดจะออกไปชุมนุมก็รู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากต้องเจอแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ค่อยอยากไปเข้าร่วมการชุมนุมนะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ของมันนะครับ แม้ว่าเราจะเริ่มใช้พรกฉุกเฉิน ปีกว่าละปีกว่าละเราเริ่มใช้พรกฉุกเฉินตั้งแต่กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแต่คดีความทั้งหมดยังเดินอยู่นะครับทั้งในชั้นตำรวจชั้นอัยการและชั้นศาล โดยต้องมีใครบางคนทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คดีเหล่านี้ ยุติลงโดยไม่จำเป็นต้อง สู้กันจนถึงที่สุดทั้งหมดก็ได้นะครับ ในระหว่างนี้เนี่ย เราก็สังเกตว่า แม้ว่าสถิติคดีจะดูเยอะมาก แต่มีคดีที่น่าสนใจหลายคดีที่ศาลก็ดีดีนะฮะเราก็ไปแคปหน้าจอส่งทนายมานะฮะ มีคดีอย่างเช่น คดีที่ศาลจังหวัดพะเยานะครับ คดีนี้เนี่ยศาลบอกว่าเออประกาศฉบับหนึ่งอะที่มันออกโดยทหารอะ มันออกมาแบบนี้มันเกินอำนาจที่พรกฉุกเฉินให้มันใช้ไม่ได้ใช้บังคับไม่ได้เลยคดีที่ดำเนินคดีตามประกาศฉบับนี้มันควรจะใช้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งศาลคนนี้เก่งมากและกล้าหาญมากและผมเห็นด้วยกับคำพิพากษานี้มากในทางกฎหมาย แต่ถ้ามัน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 ควรจะเป็นนะก็คือว่าพอศาลจังหวัดพะเยาพิพากษาเช่นนี้เนี่ยว่าประกาศของ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดใช้บังคับไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคือคดีที่มัน เอาประกาศฉบับนี้มาใช้มันควรจะต้องหายไปทั้งหมดเลย แต่มันก็ไม่เกิด คือคดีอื่นๆมันก็ยังเดินอยู่คือมันได้ได้คดีนี้คดีเดียวคดีอื่นก็ยังเดินไปนะครับ หรืออีกคดีหนึ่งนะครับคดีของคุณลูกเกดชลธิชานะครับศาลแขวงดุสิต พิพากษาได้ดีมากเขาให้เหตุผลโดยลงรายละเอียดว่าการบังคับใช้กฎหมายเพื่อปราบปรามผู้ชุมนุมเนี่ย คือคือไม่ใช่พรกฉุกเฉินเนี่ยไม่ใช่กฎหมายที่จะใช้เพื่อปราบปรามผู้ชุมนุมหรือห้ามการชุมนุมทางการเมืองอย่างไร้เหตุผล นี่พูดอย่างนี้เลยนะคือใช้พรกฉุกเฉินดำเนินคดีกับพวกเราอ่ะไม่ได้ ซึ่งเราเห็นด้วยไหม เห็นด้วยเนอะแต่พอศาลศาลหนึ่งอ่ะเขาบอกมาอย่างนี้แล้วอ่ะ เออใช่ไหมอัยการคดีอื่นตำรวจคดีอื่นมันไม่ควรจะฟ้องแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเชื่อก็ยังฟ้องกันอยู่นะครับก็ก็คดีตามพรกฉุกเฉินก็ยังเดินอยู่อีกหลายศาลก็ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ ผมเรียนว่า ในช่วงเวลาสองปีครึ่งภายใต้พรกฉุกเฉินนะครับเกิดอะไรขึ้นเยอะมากถ้าให้เราพูดกันเรื่องนี้เรื่องเดียวผมก็สามารถพูดได้ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับเกี่ยวกับว่าคดีพรกฉุกเฉินเนี่ยมันถูกเอามาใช้อย่างไรมันไม่ถูกต้องอย่างไรไม่เป็นธรรมอย่างไรและเราเองโดยโดยผมเองเนี่ยก็เป็นโจทก์ฟ้องขอให้เพิกถอนข้อกำหนดห้ามชุมนุมทั้งหลายเนี่ยแล้วก็แพ้มาอย่างไร <laughs> นะครับเเราก็ฟ้องกลับหลายคดีนะครับก็แพ้รวดนะครับแพ้รวดเลยนะครับ ชนะชนะมาอยู่อันหนึ่งนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็แพ้นะครับ มีเรื่องราวมากนะครับ เราได้จัดทำมาเป็นรายงานฉบับหนึ่งนะครับ เล่าให้ฟังนะครับ ขอขายของหน่อยยืมพี่การนะฮะ ชื่อว่า ปิดปากผู้ชุมนุมโดยอ้างเหตุสาธารณสุข การใช้พรกฉุกเฉินในทางที่ผิดของประเทศไทยนะครับ เสร็จตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วแหละ แต่ยังไม่มีเวลาเอามาออกสาธารณะนะครับ ตอนนี้สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ iLaw แล้วมีฉบับภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ปริ้นมาจำนวนหนึ่งเอามาแจกที่งานนี้ถ้าใครอยากได้นะครับ คือปริ้นมาไม่เยอะเพราะว่าปริ้นสีมันแพงนะฮะ ปริ้นสีมันแพงนะฮะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็หยิบได้ด้านหน้างานนะครับ มีฉบับภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ผมก็เข้าใจว่าอย่างคุณอัครชัยเนี่ยก็คงอยากได้ภาษาอังกฤษมากกว่า <laughs> นะฮะ ก็ก็รับได้นะครับ ก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเอาไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีฉบับออนไลน์ด้วยสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านก็เข้าไปโหลด พี ดี เอฟ ออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็ อยากจะปิดท้ายด้วยภาพนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ หลายท่านอยู่ด้วยกันเมื่อวานนี้นะ นะ อ่า หลายท่านอยู่ในภาพนี้ด้วยกันนะ อ่า นี่ก็เป็นภาพรวมผู้ต้องหา เมื่อวานนี้นะครับ ได้สักสามร้อยท่านนะครับ คือหลายท่านเนี่ยก็หลายข้อหา แต่ผมเชื่อว่าเกือบทุกคนในนี้โดนพรกฉุกเฉินแน่นอน เป็น เป็นพื้นฐานเลยนะฮะ คือบางคนโดนหนึ่งหนึ่งสองด้วย บางคนโดนข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงาน โดนหนึ่งหนึ่งหก โดนสองหนึ่งห้า อย่างป่านอย่างเงี้ยนะ ป่านอยู่ในรูปเมื่อวานด้วยกันเนาะ อ่า นะฮะ คือโดนหลายข้อหา แต่ว่าอย่างน้อยต้องมีพรกล่ะ เป็นพื้นฐานนะครับ ก็คือ อ่า พรกฉุกเฉิน ทำให้เกิดภาพนี้ คือทำให้คนโดนเยอะมากนะครับ แล้วก็ ขอให้เราภาคภูมิใจที่เราเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทาง iLaw ด้วยนะที่รวบรวม
ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเอาคดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาเป็นตัวประกันว่าขอยกเลิกคดีพวกนี้ก่อน แต่หนึ่งหนึ่งสองติดคุกนะครับ เราก็เราก็ไม่เห็นด้วยเนอะ ทีนี้พอมันมาจังหวะนี้พอดีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันอึดอัดไปหมด เพราะว่า พอมันมีเหตุการณ์ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้สังคมก็ มีภาวะโกรธแค้นเกลียดชังกัน พร้อมจะใช้กำลังต่อกันนะครับ แล้วพอเรามาพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมาพูดเรื่องยกเลิกคดี มันก็เลย เอ่อ เป็นภาวะเครียดกันไปหมด แต่เราก็ยืนยันได้แค่ว่า เอ่อ เราคิดว่าเราไม่เอาคดีเล็กน้อยเป็นตัวประกันนะครับ การนิรโทษกรรมก็คือการคืนความปกติให้กับ จำเลยทุกคนที่แสดงออกทางการเมือง ก็ต้องไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะคงเป็นคำถามสุดท้ายจริงๆอาจจะมีเวลาให้แต่ละคนไม่มากทางออกยัง